สวัสดีครับ นี่คือ หลอดนิออนนะครับที่ใช้สตาร์เตอร์และก็บัลลาดนะครับเนาะ แต่เราจะมาแกะดูมาทุบหลอดมันข้างในว่ามันเป็นจังใดนะครับมื่อนี้ติดตามเบิ่งครับติดตามดูครับ นี่แหละชีวิตสิงหนาท
กับไฟฟ้าเบื้องต้นคุณก็เป็นช่างเองได้ที่บ้าน
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะ และท่านที่เข้ามาติดตามชมนะครับในช่องนี้นะครับนะ วันนี้นะครับหรือว่ามื้อนี้นะครับนะ เราจะมา ทุบหลอดนิออนดูนะครับนะ หลอดนิออนรุ่นนี้นะครับจึงเป็นรุ่นเก่า นะครับ ทุกทุกท่านทุกคนก็เคยเห็นเคยใช้มาครับตามบ้านตามเรือนต่างๆนะครับนะ หลักการทำงานมันก็ได้ทำคลิปไปแล้วเมื่อหลายคลิปก่อนนะครับเนาะ ลองย้อนไปดูนะครับเด้อ ส่วนข้างในมันนะครับเนาะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ คือมีบัลลาดมีสตาร์เตอร์แล้วก็ขั้วการใส่หลอดนะครับเนาะนี่ครับมีอยู่แค่นี้นะครับ เราจะเบิ่งการทำงานมาอีกทีหนึ่งแล้วก็จะ ทุบหลอดข้างในนะครับวัดดูแล้วก็ทุบข้างในดูเบิ่งนะครับนะ ว่ามันเป็นจังใดนะครับ เจาะลึกรายละเอียดอีกทีนะครับเนาะ เอาละครับ นี่นะครับปลั๊กอันนี้ผมต่อปลั๊กนะครับหลอดนี้ เสียบปลั๊ก ติดไหม อ้าวติดครับ นะครับ ใช้ได้นะครับนะ ถอดเอาละ คราวนี้ จะย้าย หลอดมาใส่นะครับนะครับตัวนี้จะไปแกะนะครับยังเสียดายอยู่ ไว้ใช้งานต่อไปนะครับจะมาใส่นี่นะครับนะ นี่ ได้อีกมาชุดหนึ่งนะครับ มาให้ดู ครับ เพื่อจะมาใส่ข้างใน จะได้รู้หลักการทำงานของมันเป็นยังไงนะครับนะ มาทำงานแตกต่างกับรุ่น ใหม่ๆและรุ่นอื่นๆยังไงนะครับนะฮะ หลักการทำงานนะครับ มีปลั๊กนะครับถ้าทำสวิตช์ก็ทำสวิตช์ไว้ตรงนี้นะครับนะ ทำสวิตช์ก่อนเข้า บัลลาดนะครับจะเสียบปลั๊กนะครับอันนี้เด้อ นะครับปลั๊ก ติดบ่ ตึง โอ้ยขึ้นช้า ต้องใช้หลอดบนแหนน อ้าว ติดแล้วครับ ติดแล้ว คราวนี้ จะเอาสตาร์เตอร์ออกนะครับเนาะ ไฟก็ยังทำงานนะครับเห็นไหมครับ เอาขั้ว สายที่ต่อเข้าสตาร์เตอร์ออก มันก็ยังทำงานฮะเห็นบ่ นี่ครับ ทั้งที่สายไฟบกครบวงจรเลยนะครับนี่ฮะ มีแค่นี้ นะครับ เส้นนี้ ผ่านมานี่เข้าบัลลาดออกมานี่ เมื่อสตาร์ทติดแล้วมันก็บอทำงานนะครับเนาะ เอาละลองถอดเบิ่ง อ้าว นี่นะครับ บรรยายอีกที นะครับนะ นี่ครับเมื่อเสียบปลั๊กแล้วนะครับ ไฟวิ่งเข้าบัลลาด ผ่านมานี่ มาเข้าที่สตาร์เตอร์สตาร์เตอร์ทำงานแล้วปลดสตาร์เตอร์ออกไฟทำงานได้ครับ มาครบวงจรได้ครับเนี่ยมีอยู่คนละขางนะครับเนาะมีคนละขางต่อไป การทดลองอีกแบบนะครับเนาะ นะครับ โดยการ เอาสตาร์เตอร์ตรงนี้ออกนะครับเนาะ เอาละ ว่ามันจะติดบ่เนาะ ว่ามันจะติดไหมนะครับ เตอร์ออกเอาซ้ายนี่มาเคลียร์กันโอ้ยบ่เทิงพี่น้องสั่นไปหน่อยนึง ใส่ปลั๊กขีบเอาเนาะนี่ จึ๊บนะครับ ใส่ปลั๊กขีบเอาหน่อยเดียว อีกนิดหนึ่งขวาจึงจะเทิงกัน เอาละ ครับ ต่อไป ปลั๊กอยู่นี่เด้อ เสียบปลั๊กมาทางนี้นะครับนะ อ่าเสียบปลั๊กยังบ่ติดนะครับ นะครับหัวทองแดงอยู่นี่ การเคลียร์ อ่าติดครับเห็นปะครับนี่ฮะ ไม่ต้องผ่านสตาร์เตอร์ไม่ต้องผ่านอันนี้ เคลียร์ก็ติดนะครับ ไฟบ่ครบวงจรแต่ก็ติดได้นะครับเนาะเอาละ เอาละ ต่อไป เป็นการทดลองอีกวิธีหนึ่งนะครับ โดยถอด ขัวออกทั้งหมดเลยนะครับนะ ก็ต่อสายตรงๆเอาบันนี้ นะครับนะ จะถอด สายอันนี้ออกนะครับนะ นี่ครับ นี่ครับ ถอดเอาขัวออก อันนี้ก็เอาออก นี่ครับ ชุดสตาร์เตอร์ไม่ใช้นะครับ ขั้วหลอด ก็ไม่ใช้เอาละ จะเหลืออยู่ แค่นี้มานี่ครับ จะต่อข้างเดียวเบิ่ง มันติดบอลนะครับใส่ปากขีบมันครับเนาะ นะครับ ปากขีบหนึ่งข้างมับนี่ฮะ แล้วก็มา คาบตรง ขัวปลั๊กไฟนะครับ ส่วนนี้บาลาดยังใส่คือเก่า นะครับ บาลาดฝั่งนี้ยังใส่คือเก่า แล้วก็มา นี่ครับ ใส่ปากขีบ อ่านี่ นะครับนะ ส่วนตรงบัลลาดนะครับที่ถอดออก นี่ต่อสายไฟออกมาน้อยๆนะพอได้ปากขีบขีบเข้าไปบัดนี้ นะครับ นี่ครับโผล่หน่อยเดียว ใช้ปากขีบ ปึ๊บนี่ เอาละครบละ นะ เสียบปลั๊กเบิ้ง ว่ามันสิติดบ่ปัทนี้ ครับนี่ปลั๊กไฟนะครับนะ เอาละ บ่ติดนะครับ ต้องทำการ เคลียร์ไส้หลอดอีกข้างหนึ่งนะครับนะ จากการคีบขวาที่เหลือครับนี่ฮะ ใช้ ปากคีบขวาที่เหลือ วับนี่ ครับ แล้วก็ ทำการ มาเคลียร์สตาร์ทตรงข้างนี้นะครับต่อไป ขั้นแรกต้องเสียบปลั๊กก่อน อ้าวนะครับว่าจะติดบ่ครับนะ อ่าติดครับพี่น้องนี่ฮะ สตาร์ทติดนะครับ ปากคีบทั้งสองข้างเลยบัดนี้ นี่ครับ นี่ฮะ ติดนะครับมีแค่คอเดียวนะครับเนาะ ใส่คนละข้างนะครับเนาะ ถอดปลั๊กมาก่อนนะครับ อึ๊บนี่ฮะติดครับขีบแบบนี้ ก็ติดนะครับเนาะ แค่เอา หัวข้างนี้ที่เหลือ ก็มาสตาร์ทกับข้างนี้พอติดแล้วเอาออกนะครับ นี่ฮะ มันก็ติดนะครับเนาะ นะครับ นะครับ ต่อไปหอคิดทุบบ้างนะครับนะ ทุบบางครั้งหนึ่งนะครับ โอ้แข็ง หาในห้องก่อนบ่แตก อ่า ในห้องก็เอาบัลลัดของมันเองนี่ละวะ นะครับ แข็งดี อ้าว เรียบร้อย แต่ก็ครับ เปิดออกบัดนี้ นี่ครับ เปิดออกมาแล้วก็เป็นอยู่จังซี่นะครับเนาะ มีอยู่แค่นี้ครับ นี่ครับ มีอยู่แค่นี้ขั้วก็บ่ถึงกันนะครับเนาะ แล้วมันสว่างได้จังใดนะครับ นี่ฮะ ทั้งที่ไส้ข้างในกับบ่มีเลยนะครับเนาะ ไส้ข้างในจากข้อนี้ มาหอดนี้บ่มีนะครับมีอยู่แค่นี้ มันยังสว่างนะครับเนาะ ใส่สายเดียวมันก็ยังสว่างได้นะครับเนาะ เออก็แปลกดี สรุปแล้วก็คือ จะมีไส้หน่อยๆนะครับเนาะ ใส่มีขดลวดเล็กๆอย่างถึงมานี่นะครับก็สว่างเหมือนกับ หลอดไฟ ไอ เป็น แบบใส่หลอดนะครับเนาะ นี่ครับ เหมือนกับไฟแบบนี้นะครับจะมีไส้หลอดอยู่ข้างในนะครับเห็นไหมครับ มีหลอดแบบนี้ อย่างถึงนี้นะครับถ้าจะขาดข้างใดข้างหนึ่งก็คือหมดทำงานนะครับเราจะมาวัดเบื้องข้างนี้ครับ ถ้ามันยังบ่ขาดมิเตอร์ก็สามารถวัดขึ้นนะครับเนาะ นั่นแหละครับ นี่ฮะ ตั้งมิเตอร์ที่ นะครับ ไฟขึ้นแสดงว่าใส่ ข้างหนึ่งบ่ขาดนะครับเนาะ ครับ ถ้าขาดข้างใดข้างหนึ่งก็แสดงว่า หลอดเสียคือบติดนั่นเองนะครับเนาะนี่ฮะ มิเตอร์กระดิกขึ้นนะครับเนาะนี่แหละครับ การทำงานของหลอดนิออนนะครับเนาะ เอาละครับ นี่ฮะ การทำงานนะฮะ ถึงจะใส่ไฟสายเส้นเดียวข้างนี้นะครับ อีกข้างหนึ่งใส่ฝั่งนี้มันก็ยังติดได้ถ้า ใส่หลอดตรงนี้บ่ขาดนะครับเนาะ โอเคนะครับเนาะพอเข้าใจละ นะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาเบิ่งใหม่ด้วยครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับเนาะ สำหรับท่านที่ ต้องการอยากรู้นะครับ คลิปต่อไปนะครับเนาะ เป็นคลิปเรื่องอะไรคอยติดตามกันตามกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ